เกต รอด้วย ดูคนนั้น เห็นน้ำทะเลใสมาแต่ ตอนนี้เราอยู่ที่ ทะเล หาดน้ำใส โอ้โห วิ่งลงเลย โอ้โห โอ้โหเกสเกสเกสมาดูอันนี้สิลูก ดูดิ เฮ้ยหอยยังเป็นๆอยู่เลยอะเห็นไหมลูก ยังมีหอยอยู่เลยอะอย่าไปจับนะ อย่าไปจับนะลูกสิคะ
ใช่ล่ะ
เฮ้
ตัวหรือเปล่าอยู่ข้างในอ่ะ
ย ใช่มันดิ้นอยู่อะลูก เห็นไหมคะ
ค่ะ
อะไรคะลูก ทรายมันละเอียดมากเลยใช่ไหม เห็นไหมนี่ โอ้โหแบบ เหมือนอะไรนะเขาเรียกว่าทรายอะไรนะทรายวิทยา
มีปลาด้วยเหรอ
อะไร อะไรคะ เห็นปลาเหรอ
ตัวใหญ่ไหมลูก
ตัวเล็กๆตัวเล็กๆ
ไหนลูก มันใส่จนเห็นตัวปลาเลยอ่ะใช่ไหม
เฮ้ยมันเห็นตัวปลาเห็น
แต่มัน อ๋อไหนไหนไปดูดิ แล้วหาดมันแบบหาดมันยาวมากเลยนะลูกเห็นไหม หนูสามารถเดินไปถึงนู่นได้เลยอ่ะ
เดินหนูแล้ว
กลัวทำไมคะปลามันก็ต้องอยู่ในน้ำลูกปลาก็ต้องอยู่ในน้ำเป็นเรื่องธรรมชาติ
แล้วมันไม่กัดเราใช่ไหมแม่
โอ้ปลาปากเล็กๆเองลูก
แม่แล้วมันกัดเราไม่ได้เหรอ
มันไม่กัดค่ะ
อยู่ไหนน้องเฟอร์ โอ้โหมาถึงก็ขุดทรายเลยนะ เปิดขุดทรายเพลินมากเลยทรายละเอียดขุดง่าย
โอ้โห
โอ้ย
มันจะมาหาแม่แล้วเมื่อกี้
น้องเฟอร์นั่งดีๆหน่อยค่ะ
นั่ง นั่งท่าสวยมาก
น้ำใสจริงๆเนาะเฟอร์เนาะ มองเห็นตัวปลาเลยอ่ะ
แต่ว่าตอนนี้มันมันแดดอะเสียลูกย้ายเข้าไปในร่มหน่อยไหมเกะเฟอร์ โอ้โห
สวยสู้แดดมาก
สวยสวย
เอาแม่เอาให้เขาดูหน่อย ให้เพื่อนๆน้องเกณฑ์น้องเฟอร์ดูหน่อยว่าโหหาด สวยน้ำทะเลฟ้า งามเลยนะสวยมากเลยอ่ะ
จะเขียนว่า
ให้ให้ไม่หายให้ไม่ถ่ายอีก
เขียนว่าขอบคุณ ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
อ้าว มันคืออะไรอ่ะ
แต่แม่แต่หนูจะให้แม่แปะ
คนนั้นก็ขูดใหญ่เลย แต่ตอนนี้แม่มี เกมให้หนูเล่นน่ะ ไปเร็วไปเริ่มขุดกันเร็วแม่ฝังไว้เรียบร้อยแล้วมามาดูว่าใครจะได้กี่ตัวแล้วก็ได้ตัวอะไรบ้างมา โอ้โหโอ้โหโอ้โห ย้ายย้ายที่หน่อยย้ายที่หน่อยอยู่แถวนั้นอยู่แถวนั้น เร็วเร็วใครจะได้เยอะกว่ากันเร็วเร็วเร็ว คนละที่หน่อยน้องเฟิร์นมาฝั่งนี้น้องเฟิร์นมาฝั่งนี้เร็วมันกระจายอยู่ลูก ขยับขึ้นไปอีกขยับขึ้นไปอีกเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ย หนึ่งตัว ตัวแรกเป็นของพี่เกด
ตัวที่สองของหนู
น้องเฟิร์นน้องเฟิร์น เจอไหมเจอไหม ฮึบฮึบฮึบเฮ้ยน้องเฟิร์นย้ายที่มาอยู่แถวนี้มาอยู่แถวนี้เร็วเร็ว เร็วพี่เกดได้สองตัวแล้ว เป็น เจ้าหญิง
เฮ้ย
เฮ้ย
เย้หนูเจออีกแล้ว
เจอผู้ชายอีกสาม
สาม
นี่ของพี่เกด น้องเฟอร์ตรงนี้น้องเฟอร์ตรงนี้ น้องเฟอร์ตรงนี้ เอาแม่ช่วยน้องเฟอร์ดีกว่า เฮ้ย
เจอ
เฮ้ยเฮ้ยน้องเฟอร์นี่น้องเฟอร์นี่
เฮ้
เอสองไหนหนูหนูได้อะไรคะ
แล้วก็นี้ด้วย หนูเจอสองตัวหนูเจอหนูเจอสี่ตัว
ได้เด็กผู้หญิงกับคิตตี้ อันนี้ก็คิตตี้อ่ะพี่เกดได้สี่แล้วน้องเฟอร์ได้สอง ขุดให้หมดนะลุงลืม <laughs> เดี๋ยวแม่จะลืมนะเนี่ยมีกี่ตัวแม่ไม่ได้นับไว้เลย
เฮ้ย อันนี้ของแม่อันนี้ของแม่
อ่าแม่ให้น้องเฟอร์
เย้หนูมีสี่อันตัวมีสามอันหนูชนะ
ดูหน้าดูหน้า ยังมันมีค่ะลูกมันมีเยอะเลย เร็วเร็ว ขุดไกลๆกันหน่อยขุดไกลๆกันหน่อยมันกระจายอยู่แถวนี้ลูกแถวนี้แถวข้างบนนี้ นี่นี่นี่แถวเท้าหนูมีเป้าดูดิ
พี่เก๊อย่ามาแย่ง
อ่ะแล้วพี่เกดฝั่งนู้นพี่เกดฝั่งนู้นคนละฝั่งกัน เร็วเร็ว อ่ะแม่แม่เป็นคนฝั่งแม่ก็ลืมแล้ว <laughs> คนฝั่งลืมเอง
แม่แล้วของหนูอยู่ไหน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวครับ แม่ว่ามันมีอีกนะ มันมีอีกนะลูก อ่ะช่วยดิช่วยดิ
เจอ ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไร
อ้าตัวนี้ก็แม่ช่วยพี่อ่ะ
<laughs>
แม่ที่โกงแล้วหนูก็แล้วแม่ โกงมากเลยก็โกง
ป้า
หาตัว
ก็ช่วยน้องหน่อยน้องเกิดที่หลัง อ่าอีกพี่หาอีกแม่ก็ลืมนับนะเนี่ยว่า ฝังไว้กี่ตัวกันแน่
อุ้ย
อ่า ลองซิแถวนี้ลองซิ
อุ้ยไอกันไหม
เงินอวกา
อุ้ยน่ากินอ่ะ
ศ
ของหนูเจอห้าแล้ว
เจอห้าแล้วค่ะของน้องเกด นี่ เนาะ แถวนี้แถวนี้แล้วนั่งทับอยู่นะ <laughs> เมื่อกี้นั่งทับอยู่ เสร็จพี่เกดเลยอ่ะพอน้องเฟิร์นลุกอ่ะเสียม้าเลยอะดูหน้า
ไม่น่ารักอ่ะ
เออพี่เกดชมว่าน่ารักด้วยเออโอ้สวยมากเลยโอ้โห โอ้โหโอ้โห งอนงอนเอามาเล่นกันต่อลูก อ่านี่พี่เกดให้หนูแล้วพี่เกดให้หนูแล้ว
ไม่ไม่ได้ให้ อ่ะให้ก็ให้
อ่าเห็นไหมพี่ใจดีมากเลย เออพี่เกดใจดี
อยากให้
ยิ้มแบบนางสาวไทยสิ
เก็บมาให้เล่น
น่าจะหมดแล้วค่ะลูก
เดี๋ยวไม่เล่นแล้วเก็บไปก่อนฮะ
<laughs> เอาอันนี้มาให้แม่มาถ้าจะลงน้ำอ่ะ เอาไปให้พ่อแล้วไปให้พ่อแม่มือเปื้อนละ ไป วิ่งเลย
โอ้ยทะเลใสมากเลยค่ะ มันไม่กัดแล้วคนนี้ที่เคยลงอ่ะ
กลัวปลาน้อยกัด ใสมาก ใสจริง
ก็ลงลงไปได้
อืมเห็นมือแม่ก้อยเลยอ่ะ อืม
แม่
ครับ
ไปอีกไปอีกเลย
ชอบไหมคะ พี่เกดพี่เกดน้องเฟอร์ชอบไหม
หนูจะไปถึงตัวน้อย ชอบค่ะ
หาดมันจะแบบหาดหาดมันจะตื้นนะคะ
ใสใส
นี่เราเดินมาไกลแล้วนะแต่ว่าน้องเกดน้องเฟอร์ยัง
ไม่ใส่
ความสูงระดับน้ำยังถึง ค่อนหัวเข่าเนาะเลยหัวเข่ามา
ทุกคนมอง ไปต่อไป เออหนูกลัว
ฮะ ไม่ใช่ฝาแฝดค่ะเป็น หัวปีท้ายปีค่ะ <laughs> เจอเพื่อนแล้ว ตัวอะไรคะลูก
ตัวอะไรอยู่ตรงขาแม่
ปลาหรือเปล่า
แม่ช่วยหนูหน่อยแม่หนูกลัวแม่
หาดหาดน้ำมันใสอะลูกแล้วปลามันก็เยอะทีเนี้ยเราก็จะมองเห็นปลาง่าย โอ๊ย ปลาลูกนี่ มันเป็นปลาเหมือนปลาสวยงาม
มันไม่กัดเราเหรอ
ไม่กัด เดี๋ยว เราจะเกาะขาแม่ทำไม อ่ะเล่นเลยเล่นเลย โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่หนูหนูสายแข็งว้าว
ปลา โอ้ย ปลาพวกเนี้ย จริงๆแล้วเขาไปดำน้ำดูปะการังแล้วก็ดูปลาอย่างนี้นะลูกมันไม่ได้น่ากลัวนะปลาสวยงามนะ
แล้วมันกัดเราไหมเนี่ย
เห็นไหมมันมีพวก สาหร่ายทะเลโดนซัดมาเห็นไหม มันก็ตามพวกสาหร่ายมาเห็นไหมลูกโอ๊ย ตอนนี้แม่เปียกไปหมดแล้ว เห็นไหมคะ นี่เดี๋ยวแม่จะจับขึ้นมาให้ดูนะนี่ นี่ลูกเห็นไหม
เฮ้ย
มันตามมาตอมกินพวกนี้นะเนี่ย ถ้ามีพวกเนี้ยมันก็จะ
เฮ้ยแม่ถอยไปแม่
อยู่เยอะเลย
ถอยไป
<laughs> กลัวปลา
ว้าวแม่หนูมา เธอเอาห่วงยางมา
ดูเพื่อนดูเพื่อนไม่เห็นกลัวเลยเห็นไหมนะเพื่อนอ่ะ อืม
แต่หนูกลัว
คนนั้นไปเอาตัวช่วยมาแล้ว
เฮ้ยเอาของพี่มา
ดูหน้าดูหน้า <laughs>
เออเอาของพี่มา
หน้าคนกลัวดูดิเนี่ย จัดการเลย
เฮ้ยอันนี้ของพี่
ไปแล้ว
อันนี้ของพี่ ว่าปลา
<laughs>
แม่พาหนูขึ้นฝั่งก่อนเดี๋ยวหนูไปเอาลูกโป่ง
เอาไปเอาตัวช่วยไปไปเอาตัวช่วยกับพ่อพ่อเป่าให้อยู่ เห็นไหมนุ่นไปเร็ว <laughs> ไหนไหนคะ ว่ายน้ำว่ายน้ำเร็วว่ายน้ำ นี่ไงหนูอยากหัดว่ายน้ำมาว่ายเลยเห็นไหมตื้นมากเลย
โอ๊ยกระตุก เออป้าป้า แม่
แม่ก็จะหนีหนู
หนูฝืนแล้วเนี่ย
โอ้ เอาว่ายเลย
ไม่พาหนูว่า พาหนูไปไกลๆเลย
ไปได้ค่ะลูกเพราะว่ามันตื้นอยู่น่ะ
ไปไป
เห็นไหมดูเพื่อนยืนอยู่ตรงนั้นน่ะเห็นไหม
นั่น
ยังไม่ท่วมหัวน้องเลยเห็นไหมคะ อืม
ไป ไปกับหนูหน่อย
มันเหมาะมันเหมาะให้เด็กมาเล่นมากเลยอะหาดน้ำใสอะ
มาก่อนแม่น้ำเนี่ย
หาดมันตื้นยาวไปถึงโน่นเลยอะ
โอ้โหหาดมันตื้นมันตื้นมากยาวถึงนู่นเลยเหรอ โคตรตื้นอ่ะ อุ้ยมันปลาแม่มันปลา
โอ้โหแม่เปียกไปหมดแล้ว แม่ไม่ได้เอาชุดมา
ว่ายน้ำสิจ๊ะ
เห็นไหมคะว้าว
ว่ายน้ำไปเพื่อน โอ้ ไปแล้วนะ
วันนี้เราต้องดำแน่ๆ
แม่หนูไม่เห็นปลาแล้วอ่ะ มาแม่มากับหนูหน่อยหนูกลัวแม่ไม่ สลาย พี่ว่าสลายมันจะมา
ดูดูคนนี้ดูเออเอาเร็วเร็วใครจะชนะเร็ว เร็วเร็ว
โอ้
อ่ะเริ่มตื้นแล้วเริ่มตื้นแล้วใกล้ถึงแล้ว
แม่
อ้าวมีคนเดินแล้ว อ่ะน้องเฟิร์นชนะพี่เกดเดินก่อน <laughs> ชนะเราท่าท่าชนะ เต้นหนึ่งครั้งดึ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 ง
ไปกระโดดเลย ไปกันอุ้ยเหยียบ
ไปแล้วลอยไปแล้ว
ว้าว
ดูท่าดูท่า
เจอกันเลยค่ะ โอ้ไม่อยาก เดินไปเลยเดินไปเลย
โดนลากโดนลาก โดนพี่ลากไปแล้ว
อืมอ่ะสบาย
สบายโอ้โห ขาลอยไปเลย พี่เกดลากไปไหนเนี่ย พี่เกดลากไปไหน สามารถลากมา
มาได้ไงอ่ะ
อ่ะหนูหนูลองยืนขึ้นสิทีนี้ ยืนขึ้นสิว่ามันสูงขนาดไหนลูกน้ำอ่ะ ระดับน้ำน่ะ เออยังครึ่งตัวอยู่เลย
อยู่นี่เองอ่ะ ว้าว
มาเราว่ายกลับดีไหมไกลแล้ว ไกลแล้วลูก พอแล้ว
วันนี้ถ้ามีถ้าเฟอรี่อยากกลัวว่า จะกลัวว่าเฮ้ย ปลามันจะกัดไหมเนี่ยเฟอรี่ก็เอางี้ นั่งขัดสมาธิ
อ๋อยกขาขึ้นใช่ไหมลูก โอ้วิธีเอาตัวรอดจาก ปลา เย้
ปลาตัวเล็กๆยังกลัวเลย
ใช่
อยากถามทุกคนมากเลยว่าทุกคนกลัวปลาไหม
ถามเพื่อนๆใช่ไหมคะ ทุกคนกลัวปลาเหมือนพี่เกณหรือเปล่าถามดิ
ใช่หนูก็กลัวปลากัดค่ะกัดว้าวว้าวเยอะ
เป็นแม่แม่แม่จับกินอะ แม่จับหมกอะ
แกกินนะ โอ้ โอ้สาวนี่นั่งดีๆว่าจะจะจะ ไป มันยังไม่ลึกเลยนะเนี่ยสำหรับหนูเนี่ยใช่ค่ะมันยังไม่ลึกเลยขนาดมาไกลแล้วอ่ะอยากมา
อยากมาอีกไหมคะลูก อยากมาอีกไหม
แต่หนูเวียนหัวทั้งคืนเลยอ่ะ
ทำไม เมื่อคืนที่จะมาเนี่ยเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะเมื่อคืนเอ๊ะหนูพูดผิดเมื่อกี้หนูตอนที่หนูนอนนะหนูเวียนหัว
อ๋อ
ตัว
คือ เป็นปกติของหนูแล้วแหละ <laughs> พี่เกดพี่เกดจะชอบเมารถนะคะ
โอ้เย่ โอ้เย่
เป็นประจำเลย ขนาดไปใกล้ๆก็ยังเมาเลยอ่ะ โอ้โห ชิลมาก โอ้โห
โอ้โหมันยังไม่ถึงเลยนี่
หลับได้เลย
นี่ดูทางนี่นี่ ยังไม่ถึงเลยอ่ะ จะไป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 
แค่ครึ่งตัวหนูใช่ไหมคะ ยังไม่ครึ่งตัวเปล่า
ใช่ ยัง
เออแต่เรามาแบบไกลมาก
หนูยืนมาเนี่ยดูเนี่ย นี่ เจ็บตา
แสบตาเช็ดเช็ดเช็ด เสื้อแม่นี่เนี่ยข้างบนค่ะลูก ข้างล่างเปียกหมดแล้ว แม่เปียกไปครึ่งตัวแล้ว
เอาเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดีไปดีไปดีฮัลโหล มาได้ โอ้ย
เกสเฟอร์มานี่แม่เจออะไรแล้ว แม่เจออะไรอีกแล้ว เกส เกสเฟอร์ น้องเกสน้องเฟอร์ โอ้โห คือมาเป็นลำอย่างนี้เลย คือตอนตอนที่เราลงหาดมาก็เจอขวด เพราะว่าตอนแรกมันเห็นแบบมันมีขาดีดออกมาแบบจาก จากตรงเนี้ย จากกาบหอยข้างในอ่ะ ใช่ ดูดู ดู โอ้โห
น้องน้องมาดู
ธรรมธรรมชาติสร้างขึ้นล้วนๆเลยลูก
น้องมาดูน้องน้องมาดู
ชวนเพื่อนมาดูใช่ไหม อ่ะดูซิมันคืออะไร
คือดอก
มันคือดอกไม้ค่ะ
อย่าลองจับสิ มันไม่ใช่ดอกไม้
มันคือ
มันคือหอยมันปูอยู่ในหอย หอยอยู่ในปู
อืม
นี่นี่ลองจับสิมันเป็นดอกไม้ มันจับได้ด้วยเหรอ
มันเป็นดอกไม้ค่ะ
มันจับได้ด้วยเหรอ แม่หนูกลัวปลา
สวยมากอืม
เราไม่ได้ว่ายน้ำไปกันเฮ้ย นักว่า น้องน้องไปว่ายน้ำไหม แต่แม่เขาไม่ให้ไป กินปลาหนูกินน้ำอ่ะ
หนูกินน้ำอีกแล้ว อร่อย
อร่อยมากหนูเคยกินแล้ว
นิด นิดเดียวลูกนิดเดียวพยายาม
อร่อยมากเลยกลืนไปด้วย
พยายามอย่าอ้าปากเวลาดำน้ำลงอะลูก
กินไปหลาย
โอ้โห กินไปเยอะแล้วใช่ไหมคะ
น้องโดนพัดตัวปิวเลย
ไอ
กินกินกินยำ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  อ้าว ตกเลยอ่ะ
คนน้อยมากเลยเนาะเนาะดีไหมคะ เออส่วนตัวมากเลยอะ
ก็มีน้องอ้วนด้วย
ดูดิมีแค่เนี้ยมีน้องอ้วน <laughs> เออมีน้องอ้วน
น้องน่ารักมากเลย
นู่ นน้องอ้วนกำลังเล่น
เลยแม่ เกือบเข้าเลย
เล่นทรายกับพ่อกับแม่อยู่
น้องน่ารักมากเลย อ้วน น้องเล่นทราย
ชอบเด็กใช่ไหม อืมพี่เกดเห็นเด็กไม่ได้เลยกับน้องเฟอร์ชอบ
ดูเด็กแล้วเนี่ย อ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด แชร์กด subscribe ช่องแกน Ferry channel ด้วยนะคะยืนยืนยืนใคร channel ด้วยนะคะใครยืนใคร ใครชอบคลิปนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะคะบ๊ายบายเจ็บนะคะ จ้า โอ้